เนื่องในวันวิสาขบูชาวัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม จัดงานวิสาขบูชารำลึก หนึ่งร้อยสิบสอง ปีชาตกาล ครบรอบ สิบเก้า ปี พระมงคลสิทธิการหลวงพ่อพูนอัตลักษณ์โขละสังขาร โดยพระครูปลัดสิทธิวัฒน์ หลวงพ่อน้ำฝน เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม นำศิษยานุศิษย์ถวายความกตัญญูกตเวที จัดพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ ครอบเศียรหนุมานวายุบุตร ณ วัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ซึ่งมีประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้มาร่วมทำบุญกันอย่างเนืองแน่น ภายในวิหารทำพิธีคับคั่งด้วยศิษยานุศิษย์ นกบริพันธ์ ชัยภูมิ นายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ทศพลหิมพานต์ โอบะเสียงเหน่อ และผู้บริหารค่ายเพลง พร้อมด้วยศิลปินลูกทุ่ง นำโดยเซ็กชุมแพ ร่วมด้วย ปุ้ยรุ่งทิวา เอกชัชวาล พิธีกรคู่ซี้จากรายการชุมทางดาวทอง เนืองแน่นด้วยบุคคลบันเทิง อาทิ เอกรังสิโรจน์ พันเพ็ญ และอินฟลูเอนเซอร์สายมูคนดังอีกด้วย ภายในงานได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์วันดี กุญชรยาคง จุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย นางสาวอภิรดี เงินวิจิตร รองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ นายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นางนฤมล ล้อมทอง กรรมการผู้จัดการโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง อาจารย์วิรัช อยู่ถาวร ศิลปินแห่งชาติ ผู้ควบคุมวงดนตรีเฉลิมราชย์ พันเอกสรัง มังคละโยธา รองเจ้ากรมดุริยางค์ทหารบก ร่วมแถลงข่าว ไฮไลท์บนเวทีพบการแสดงดนตรีจากกรมดุริยางค์ทหารบก และศิลปินรับเชิญ อาทิ วินัย พันธุรักษ์ ศิลปินแห่งชาติ ดอกเทวัญ ทรัพย์แสนยากร นักดนตรีชื่อดัง รุ่งสุริยา แซ็คชุมแพ มิวอรพัชญา พร้อมด้วย นกบริพันธ์ ชัยภูมิ พิธีกรรายการดังชุมทางดาวทอง ร่วมงาน การรับสมัครแบ่งเป็นสองรอบ ประเภทเพลงลูกทุ่ง วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบ มิถุนายน และประเภทเพลงลูกกรุง วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามข่าวสารได้ที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจ เยาวชนสืบสานรักษ์เพลงไทย
ครับวันนี้ทางในนามของจังหวัดฉะเชิงเทราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วก็ทางโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงนะครับแล้วก็ศิลปินนะฮะอาวุโส หลายๆท่านนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับ มาพบพี่น้องในจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้มาร่วมในงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ก็ขอเชิญชวน น้องๆเยาวชน หลานของจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่สนใจแล้วก็มีความสามารถในการร้องเพลง ทั้งเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงลูกกรุงได้มาสมัครกันเยอะๆครับเพื่อที่จะเฟ้นหาคนที่ เป็นผู้ที่ มีรางวัลนะครับแล้วก็ผู้ที่ เข้ารอบนะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะมีอนาคตที่ดีแล้วก็สามารถที่จะแสดงว่าตัวตัวเองนั้นนะครับสามารถที่จะมีการวางแผนอนาคตที่ดีต่อไปก็ขอเรียนเชิญชวนนะครับในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะยินดีสนับสนุนนะครับในการประชาสัมพันธ์แล้วก็การดำเนินกิจกรรม นี้ได้ตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
อยากให้ถามถึงความร่วมมือหน่อยค่ะ
ครับ
ร่วมมือกันได้ไงคะ
ครับ ก็ในในการร่วมมือกันก็จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของจังหวัด ในส่วนของ จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับทางสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ทางโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงแล้วก็ศิลปินอาวุโสศิลปินแห่งชาตินะครับ แล้วก็คณะกรรมการตัดสินซึ่งวันนี้เราก็ได้รับทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็น คณะกรรมการแล้วก็เป็นการจัดงานในระดับชาตินะครับแต่ว่าเราก็มีโอกาสที่ดีที่ จังหวัดฉะเชิงเทราได้มารับเกียรตินะครับในการที่จะดำเนินงานในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจุด ที่เราจัดงานก็คือในจุดของตลาดนัดท่าไข่นะครับซึ่งก็เป็นตลาดโบราณของฉะเชิงเทราแล้วก็ทางสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ได้มีการบูรณะนะครับปรับปรุงขึ้นมาก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะครับและการท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมอันดีแล้วก็ส่งเสริม ความสามารถที่ดีของพี่น้องๆเยาวชนของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยครับ
เอาคุณน้ำมนต์พูดถึงรูปแบบการประกวดหน่อยค่ะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะรูปแบบการประกวดนะคะก็คือ ศาลาเฉลิมกรุงเองเนี่ยนะคะก็จัดประกวดมา ยี่สิบสาม ปีนะคะแล้วก็เราเราก็จัดอยู่ เราก็จัดอยู่ที่ศาลาเฉลิมกรุงทีนี้เอ่อเมื่อเรามาทำ ตอนที่จัดจัดที่ศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยน้องๆต่างจังหวัดเนี่ยนะคะก็จะวิ่งไปที่กรุงเทพใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อโดยเฉพาะที่เอ่อที่ฉะเชิงเทราเนี่ย ทุกคนเนี่ย มีน้องๆเนี่ยจากฉะเชิงเทราเนี่ยไปไปสมัครที่ศาลาเฉลิมกรุงอยู่เนืองๆเลยนะคะแล้วก็มีจำนวนค่อนข้างสูงด้วยทีนี้เมื่อเมื่อเรา เรามาจัดที่ที่ฉะเชิงเทราเองเนี่ยน้องๆอ่ะก็จะสามารถมามาประกวดที่นี่ได้นะคะมาประกวดที่ที่ฉะเชิงเทราได้เองแล้วเราก็นำรูปแบบของการประกวดที่ศาลาเฉลิมกรุงมาใช้ที่นี่การประกวดที่ศาลาเฉลิมกรุงเนี่ย ทุกคนก็จะทราบดีว่าหนึ่งคือที่สำคัญที่สุดคือความเที่ยงธรรมเที่ยงธรรมของการตัดสินการประกวดนะคะว่าเราจะตัดสินด้วยด้วยด้วย ด้วยความความยุติธรรมจริงๆนะคะเราจะไม่มีเส้นไม่มีสายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องที่เกิดจากเวทีของศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยก็จะเป็น น้องที่มีคุณภาพจริงๆแล้วเราก็เลยหวังว่าที่เราเรามาเก็บเพชรนะคะพี่ต้องพูดใช้คำว่าเก็บเพชรเลยเก็บเพชรที่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ <laughs> ท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าก็ ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วเราเก็บเพชรที่ฉะเชิงเทรามาแล้วเราก็จะมาเจียนะคะเจียแล้วก็ส่งส่งต่อไปสู่สู่ตสู่สังสู่ ระดับประเทศค่ะระดับประเทศแล้วก็เมื่อเมื่อเราได้ได้น้องเยาวชนที่ที่แข็งแรงแล้วที่เก่งแล้วเนี่ยเรา เราก็จะส่งต่อแล้วเรามองถึง ถึงการทำงานของเขาด้วยเราก็จะเอ่อก็เลยร่วมมือกับทางดุริยางค์ทหารบกนะคะว่าเอ่อนอกจากได้ได้เป็นนักร้องที่ดีแล้วเนี่ยเรื่องของอาชีพอาชีพที่ดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะคะโดยโดยสำนักงานทรัพย์สินเองเนี่ยก็จะมีจะมีหลายหลายแผนกนะคะก็ถ้าน้องมีความสามารถก็อาจจะได้เข้าไปอยู่ในสำนักงานทรัพย์สินใช่ไหมคะพี่หมึกแล้วก็หรือว่าเข้าไปอยู่ในดุริยางค์ทหารบกนะคะหรือหรือแม้แต่ว่าไปขึ้นร้องเป็นนักร้องอาชีพอยู่บนเวทีศาลาเฉลิมกรุงนะคะก็ก็มันเป็นการสืบสานต่อยอดจากจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ
ทางดุริยางค์ทหารบกได้เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ครับ ทางกรมดุริยางค์ทหารบกนะครับก็ในนามของกองทัพบกก็ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในโครงการดีๆในครั้งนี้ครับถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับทางกรมดุริยางค์ทหารบกเราก็ได้เตรียมวงดนตรีลูกทุ่งมาตรฐานนะครับในการที่จะมาให้น้องๆได้ร้องกับวงจริงๆนะครับก็เชื่อได้ว่าบทเพลงที่ถ่ายทอดจากกับ ออกมาจากน้องๆเนี่ยที่มีความไพเราะอยู่แล้วมาประกอบกับวงดนตรีของเราเนี่ยก็จะไพเราะมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
อาจารย์วิรัตครับ
อาจารย์วิรัต
ครับ
ในฐานะคณะกรรมการ
ครับ
มีอะไรแบบจะแนะนำน้องๆบ้าง
เอ่ออย่างที่เรียนไปนะฮะก็การการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ย ก็เราก็จะดูเรื่องความสามารถในการร้องเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของเสียงร้องไม่ว่าการจะใช้เสียงนะฮะเทคนิคการใช้เสียงต่างๆการหายใจ วรรคตอนต่างๆคำควบกล้ำจังหวะต่างๆแล้วก็รวมถึงอารมณ์ในการร้องเพลงด้วยว่าเข้าถึงอารมณ์ของเพลงที่ร้องแค่ไหนนะครับอันนั้นก็คือ ทุกอย่างที่ที่ กรรมการจะพิจารณาเพราะฉะนั้นขอให้น้องๆเตรียมตัวไปทำที่ว่านี้นะครับทำเสียงให้ดี ฝึกซ้อมให้ดีนะครับ แล้วก็ ทำตามที่ตัวเองต้องการตั้งใจครับ
ค่ะขอขออนุญาตอีกท่านหนึ่งครับ
เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่
สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ เล็งเห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งของพลังของเยาวชนของชาตินะครับก็คือว่านโยบายทางด้านสังคมของสำนักงานเนี่ยก็มุ่งไปที่การพัฒนาเยาวชนในทุกๆรูปแบบ หนึ่งในการพัฒนาเยาวชนที่เหมาะสมก็คือเรื่องของดนตรีและการขับร้องนะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้มี ทักษะที่ดีขึ้นมีสมาธินะครับมีการรู้จักวางแผนแบ่งเวลาการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองให้ห่างไกลจากอบายมุขทั้งปวงหรือสิ่งเสพติดทั้งปวงนะครับก็ถึงจัดการประกวดโครงการ ร้องเพลงนี้ขึ้นมาครับการร้องเพลงนี้ก็จะเป็นทั้งลูกทุ่งและในที่สุดก็เป็นลูกกรุงก็ขอแล้วก็เริ่มที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นจังหวัดที่สำคัญสำหรับสำนักงานทรัพย์สินมากนะครับเพราะว่าเรามีสำนักงานจังหวัดทรัพย์สินฉะเชิงเทราอยู่ที่นี่นานมากๆแล้วนะครับและมีความผูกพันกับคนฉะเชิงเทรามากจึงเริ่มที่นี่เป็นที่แรกนะครับแล้วก็ หวังว่าเด็กๆนะครับที่ได้รับข่าวสารนี้เนี่ยก็จะมาสมัครนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็มามาสร้างความสุขให้กับตัวเองกับครอบครัวแล้วก็สังคมและในที่สุดก็กับประเทศชาตินะครับขอบคุณมากครับ
เปิดรับสมัครตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
รับสมัครเนี่ยตั้งแต่วันที่พรุ่งนี้เป็นต้นไปวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมไปถึงวันที่สิบมิถุนายนแล้วก็เริ่มออดิชั่นนะครับเตรียมตัวไว้เลยวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นวันแรกหลังจากนั้นก็ไปดูใน แฟนเพจไปดูในเพจของ ชื่อของชื่อของโครงการเยาวชนสืบสานรักเพลงไทยไปดูในนั้นแล้วก็สมัครออนไลน์ทุกอย่างข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยรายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย
สมัครออนไลน์ใช่ไหม ทุกอย่าง
ขอเชิญชวน
เกณฑ์อายุล่ะคะ
เกณฑ์อายุเนี่ยก็ไม่จำกัดอายุต่ำสุดนะน้องๆหนูๆเท่าไหร่ก็มาสมัครได้แต่สูงสุดเนี่ยไม่เกินสิบแปดปีนะครับแล้วก็ไม่เกินระดับมัธยม คือม หกนะครับเราขอให้เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เด็กแรกแย้ม
ไอแก
ของชาติขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ขออนุญาตเก็บภาพ